มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจออีก แปด คลัสเตอร์ใหม่กระจาย แปด จังหวัดค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค แถลงถึงการตรวจพบคลัสเตอร์ใหม่นะคะว่า จากการรายงานเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ พบคลัสเตอร์ใหม่ประกอบไปด้วย หนึ่ง จังหวัดนนทบุรี อำเภอเมือง ที่ตลาดสินทอง พบผู้ติด สิบหก รายค่ะ สอง ฉะเชิงเทรา อำเภอบ้านโพ ในโรงงานเฟอร์นิเจอร์ พบผู้ติด หกสิบ ราย สาม สระแก้ว อำเภออรัญประเทศนะคะ ที่ตลาดโรงเกลือ พบผู้ติด ห้าสิบห้า รายค่ะ สี่ ลพบุรี อำเภอเมือง ที่ห้างสรรพสินค้า พบผู้ติด ยี่สิบสาม ราย ห้า พัทลุง อำเภอเมือง ที่โรงงานแปรรูปไก่ พบผู้ติด สิบหก ราย หก สมุทรสาคร อำเภอเมือง ที่โรงงานโลหะ พบผู้ติด ยี่สิบสอง ราย เจ็ด ชลบุรี อำเภอบางละมุง ที่ห้างสรรพสินค้า พบผู้ติด ยี่สิบเอ็ด รายค่ะ แปด จังหวัดปทุมธานี อำเภอธัญบุรี ที่โรงงานพลาสติกนะคะ พบผู้ติด สิบหก ราย อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ